สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามนะครับผม วันนี้บังก็รีวิวนะครับผมไก่แจ้บังลิกนะครับผมรีวิว สีไก่ไทยนะครับผมอายุประมาณ2 เดือนกว่านะครับผมขาสั้นนะเพื่อนๆนี่ดูขาดูขา อุ้ยขาหายขาหายนี่ครับขาสั้นเลยครับ สั้นป๊อกเลยนะฮะเฮ้ยตัวนี้ท่าทางฟอร์มสวยเนี่ย <laughs> เพศผู้นะครับเพื่อนๆนะดูการยืนนะครับดูการ อวดโฉมนะฮะอ่ะแล้วเพศเมียฉันไปไหน นะครับอยู่นี่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ นะครับผม นี่นะครับเพศเมียสีสันสวยเลยนะครับผม นะครับทรงหางนี่นะฮะก็มีอนาคตเลยทีเดียว <laughs> นะครับผมดูนะครับดูทรงนะครับดูแอคนะครับดูแอคครับการเดินนะครับแคทวอล์ก ของน้องๆนะ หนูลองเดินหน่อยสิไป ไปให้ป๋าดูหน่อยเขินอายเขินอายนะฮะ โอเคนะครับผมแหมตัวกลางเท่าฝ่ามือเลย <laughs> เท่ากับมือโอเคนะครับผมไก่แจ้บังลิกขอบคุณนะครับ Let's go.